สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราในเกม minecraft เอาชีวิตรอด 1.18 ในตอนที่ 12 กันต่อนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปสร้างฟาร์มกันต่อเลยจ้า
รวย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 บอกเลยรวย
ทาดา และนี่ก็คือฟาร์มล็อกไม้ที่เราทำเมื่อคราวที่แล้ว
โอ้โห หมายอย่างเยอะบอกเลย
<laughs> พี่เคนพอยังพอแล้วพอแล้วมันเยอะแล้ว
เอาพอแล้วโอ้โหกำลังมันแล้วโอ้มันมือ
เป็นฟาร์มล็อกไม้ที่แบบว่าสลาย TNT ได้เยอะจริงๆนะเนี่ย
นี่พี่เคนได้หมายมาเต็มเลยนะนี่ไม่อยากจะโม้
มี TNT เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอยากจะพอเนี่ย แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะพาไป Nether กันเนาะ เพราะว่าวันนี้เราอยากทำฟาร์มเจ้า blaze แท่งไฟนะคะ ให้ได้เยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าจะสร้างยังไงกันดีนะ เอาล่ะ ก่อนอื่นต้องเดินทางไป Nether กันเนาะ เราก็เตรียมของไปเรียบร้อยแล้วแหละ ที่สำคัญอาจจะต้องมีพวก glowstone ด้วยนะ
ไปด้วยไปด้วยรอด้วย
ไม่รอแล้ว ไปก่อนแล้ว
โอ้โหอ้อมแต่พี่เคนจำได้คราวที่แล้วทำมามันทุลักทุเลเหลือเกินน่ะ
คราวนี้ไม่ทุลักทุเลแล้ว
แล้วก็คราวที่แล้วอ่ะโอ้ได้ของนิดเดียวเองอ่ะไม่เห็นคุ้มเลย
เฮ้ยคราวนี้ได้ของเยอะนะขอบอก
จริงดิโม้เปล่า
ไม่นี่โม เดี๋ยวเราก็จะไปตามทางที่เราเคยไปนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปที่ปราสาท Nether กันค่ะ
เพราะเราไปสำรวจมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ เราไปเอา Nether wart มาเรียบร้อยแล้ว
อยู่แถวป่าสีฟ้า
นี่ไงพี่เคน
อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว
เจอคู่ปรับแล้วขยับเฮ้ย เดี๋ยวก็น่ามันหิวเรามากกว่านะ ตอนนี้ก็มาถึงป่าวับนะคะ เอาละเนี่ยละใกล้ๆปราสาท Nether ละ
เฮ้ยอย่าพาลงนะอ้อมทางนี้จริงวะเนี่ย
เอาเรามาตาม torch นะมาตาม torch ก็ไม่หลงอยู่แล้วล่ะ
หานั่นไงเจอแล้ว
ระวังเจ้า blaze ด้วยนะ นี่พี่เคนมาทางนี้ เดี๋ยวเราจะเลือกกรง spawn ของเจ้า blaze นะคะ สักกรงนะคะ ไว้สำหรับฟาร์มเลเวลแล้วก็ฟาร์มของแท่งไฟนะคะ
หาเจ้าเบสบ้าพี่เคนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้เตรียมกันอย่างนี้นี่เหรอมาจากไหนเนี่ยนี่แน่นี่แน่
มันมาจากตรงนู้น
อ้าวไปซะโอ้โอ้โอ้อย่าจะรอ
เราไม่ได้เอาตรงนี้
โดนยิงฟรีเลยอ่ะ
เขากะว่าจะไปเอากรงนู้นน่ะ เฮ้ยอยากได้แบบกรงสองกรงติดกันจังเลยอ่ะ
นี่แขนนี้ต้องชำระเฮ้ย
ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้อะนะ
โอ้ถ้าสองกงติดกันนี่รวยเป็นมหาเศรษฐีเลยเนี่ย
อันนั้นก็เกินไป <laughs> ก็เรากะว่าจะเอากรง spawn กรงนี้ละค่ะ น่าจะเหมาะเจาะแหละ
หานี่ไงถึงแล้ว
ต้องมี glowstone นะคะ ประมาณ 12 บล็อกด้วยกันเนาะ เราต้องใช้วิธีนะคะในการวาง glowstone เนี่ยจากกรง spawn นะคะ ก็จะต้องวางช่องเว้นช่องนะคะ รอบๆกรง spawn ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งต้องใช้เจ้า glowstone เนี่ยทั้งหมด 12 บล็อกด้วยกันเนาะ
โอ้รีบวางเลยอ้อมเดี๋ยวมันเกิดซะก่อนนะ
ถ้าเราวางครบนะคะ ทั้ง 12 อันเนี่ยมันก็จะไม่เกิดนะเจ้า blaze นะคะ
โอ้โอ้ใครยิงใครยิงเหรอมาจากไหนเนี่ย
ซึ่งในอาณาบริเวณเขตเนี้ยมันก็จะไม่เกิดนะ แต่ว่ามันอาจจะไปเกิดตรงนู้นนิดหน่อยนะคะ
อุ้ยชั่วร้ายจุงเบย
แต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคของเราหรอก เพราะว่า
โอ้ยดูดิ
เดี๋ยวถ้าเราวาง glowstone เสร็จนะคะ มันก็จะไม่เกิดแล้วล่ะ
มันแอบยิงพี่เคนนะอ้อมอ่ะ
นานๆทีมันถึงจะเกิดตรงนู้นสักทีเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องวางให้ครบก่อนนะ ยังขาดอีก4บล็อกด้วยกันนะคะ ไม่เป็นไร ตอนนี้มันยังไม่เกิด <laughs> มันมีช่วงเวลาพักเบรกนะ
อาจีเบี้ยวปะเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่เบี้ยว ก็วางบล็อกเว้นบล็อกใช่ไหมนี่ตรงนี้ นี่แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยเนาะโอเค
ตรงไหนไม่เบี้ยวเอาปากกามาลงเบี้ยวชัดๆเลยโอ้โอ้โอ้รีบวางเลยอ้าวมันเกิดอีกแล้ว
วงทุกตรงเลยปะ <laughs> อันน่าจะล่มๆเหลือแค่อันเดียว นี่อีกอันนึงก็วางตรงนี้ โอเค glowstone ก็ครบ12บล็อกแล้วเนาะ
นั่นไงเบี้ยวจริงด้วยไม่เป็นไรถึงเบี้ยวมันก็ไม่เกิดเนาะ
พี่เคนจะปักทอสทำหยัง
อ้าวทำไมอ่ะเพื่อความชัวร์
ไม่ต้องปักก็ได้มั้ง
ชัวร์ไว้ก่อน
<laughs> แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราจะต้องขุดพื้นให้ลึกลงไปนะคะ ประมาณ7บล็อกด้วยกันเนาะ อันนี้น่าจะ7บล็อกก็แหละ แล้วก็ขุดออกไปข้างๆค่ะ แต่ว่าเราต้องขุดจากข้างใต้กรง spawn ออกไปนะคะ ก็เราจะไปดูที่กรง spawn นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ใต้กรง spawn แล้วเนาะ เราก็จะขุดออกไปทางด้านข้างนะคะ ฝั่งด้านละ6บล็อกด้วยกันนะคะ ก็ด้านละ6บล็อกเลยเนาะ อันนี้ก็น่าจะ6บล็อกกันนะคะ
เล็งดีๆนะอ้อมจะเบี้ยวนะ
ทุกด้านเลยนะ ด้านละ6บล็อกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราต้องไล่ขุดให้หมดเลยนะคะ ก็ไล่ขุดตรงกลางให้หมดเลยนะคะ ให้มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเนาะ มันก็จะได้เป็นห้องโถงใหญ่ๆสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ
ตรงนี้แหละที่เราจะไว้ฆ่ามันเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆขุดนะคะใช่ให้มันไหลลงมาไง ก็จะใช้ห้องใหญ่นิดนึง แต่ว่าก็ไม่ใหญ่มากนะ แต่ว่าได้ผลผลิตดีใช้ได้นะคะ แต่ว่าเราจะมาฟันเองเนาะ เราจะได้เลเวลไว้นะคะ
แต่คราวนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยอ่ะเราเจอกรงสปาตรงที่มันอยู่ลึกๆอ่ะถ้ามันอยู่ข้างบนก็จะสร้างง่ายหน่อยเนาะ
ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็แบบว่าสร้างได้อยู่แล้วนี่ไงเราต้องกรุยทางให้หมดนะ อันไหนแบบไม่โอเคเราก็จะทุบทิ้งนะคะ แล้วก็ตกแต่งฟาร์มของเรานิดหน่อยเนาะ ให้มันเป็นแบบว่ากำแพงเรียบๆนะคะ
เริ่มโล่งแล้วเริ่มโล่งแล้วโอ้ยแล้วพี่เคนจะลงไงเนี่ย
นี่ไงโดดลงมาเลย
เดี๋ยวมันสูงนะนั่งร้านอยู่ไหนเนี่ยมานั่งร้านให้หน่อย
นั่งร้านยังมีน้อยอยู่
ฮะเจ๋ยลวกแล้วโอ้
<laughs> ใช้แบบประหยัดหน่อยนะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้
ประหยัดประหยัดนั่งร้านหน่อย
โอ้จิตใจทำด้วยอะไร
อันนี้ตรงกลางเราต้องขุดให้หมดเลยนะคะ
เอาให้หมดเลยเหรอ
ใช่เอาให้หมดเลยให้มันเป็นห้องโล่งๆ เป็นห้องโถงโล่งๆสี่เหลี่ยมเลยอะ
อย่าให้เหลือไว้นะไม่งั้นมันติดไม่ยอมลงมาให้เราฟันแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่เดี๋ยวมันติดแล้วมันแบบว่าไม่ลงมา แต่ว่าถ้าเกิดมันยิงเราก็จะไม่โดนนะ เดี๋ยวจะทำห้องที่ป้องกันไม่ให้มันแบบว่ายิงไฟแล้วมาโดนแล้วนะคะ โอเค ห้องก็จะกว้างประมาณนี้แหละ อย่างที่เราบอกไว้ตอนแรกแล้วนะ
บัลเริ่มเลยยังกระฐานทับรับแม่
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น ยังไม่รับพอ <laughs> แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราต้องเล็งค่ะ เล็งให้มันตรงกรงสปอนเลยนะคะ แล้วก็วางกระจกเนี่ยให้มันเป็นแบบว่ากรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ ก็จะวางเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จะเว้นตรงกลางไว้สัก4ช่อง4บล็อกด้วยกันนะคะ เนี่ยแบบนี้เนาะ แล้วก็ต้องตรงกรงสปอนนะคะ อยู่ข้างใต้กรงสปอนพอดีเลยนะ จากนั้นนะคะ ต้องวางกระจกออกมานะคะ ด้านละ3บล็อกด้วยกันนะคะ 1 2 แล้วก็3ค่ะ แล้วก็ด้านนี้เหมือนกันค่ะ3บล็อกเนาะ แล้วก็ด้านสุดท้าย3บล็อกใช่
ทุกด้านเลยเหรอ
ต้องทุกด้านเลยนะ
ว้าแล้วก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็วางกระจกนะคะ ให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ
ถ้างั้นพี่เคนช่วยวางพี่เคนช่วยวาง
เอาเลยพี่เคนจะได้เสร็จเร็วๆใช่
เอาให้ทั่วๆเลยนะ นี่เลยให้แน่นๆเลย <laughs> เจ้าเบสจ้างให้ก็ออกมาไม่ได้หรอกนะ
เอ้ยพี่เคนเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้น
ฮะอะไรอ่ะ อาจือ
<laughs> ตรงกลางไม่ต้องปิด <laughs> ถ้าปิดแล้วเจ้าเบสมันจะลงมาไง
อะไรไม่ใช่อย่างนั้น อ้าวเหรอ <laughs> อ้าวโทษโทษ เออจริงด้วยอ่ะ
ตรงกลางต้องเว้นไว้4บล็อก
แล้วทำไงอะตรงกลางอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยตายแล้ว
ได้เวลาเดี๋ยวเขาไปแก้เอง <laughs> เราต้องวางแบบให้มันแบบตรงใต้กรงสปอนพอดีด้วยนะเนี่ย
งานงอกแล้วไหมล่ะ มันยังจะกลางอยู่ไหมเนี่ยเอ้า
<laughs> ตรงหัวพอดีเลยโอเคอันนี้ก็จะทุบออกไป4บล็อกนะคะ
กลางก็ได้นะ
<laughs> กลางหัวพอดีแล้ว <laughs> อันนี้ก็4บล็อกนะไว้สำหรับให้เจ้าเบสเนี่ยมันไหลลงไปข้างล่างนะคะโอเค
โอเคกลางแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นค่ะต้องใช้พวกบล็อกหินอะไรก็ได้นะคะก็มาวางเป็นแถวแบบนี้นะคะปิดช่องว่างตรงนี้เนาะเจ้าจะวางแค่แถวเดียวเท่านั้นเนาะแต่ว่าต้องปิดให้แบบล้อมรอบกรอบให้หมดเลยนะคะเนี่ยแบบนี้ปิดให้มันเป็นแบบกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องวางเป็นเสาหินขึ้นไปเนาะก็ใช้เป็นบล็อกหินก็ได้นะคะมันจะได้ประหยัดทรัพยากรนิดนึงนะ
โอ้โหกว้างกันนะเนี่ย
แต่ถ้าจะให้สวยเนี่ยก็ใช้เป็นหินเรียบก็ได้นะเดี๋ยวเราต้องขุดไปอีกบล็อกนะคะอันนี้ให้ไม่มีช่องว่างจะได้เดินได้เนาะจากนั้นนะคะเราต้องวางเป็นเสาหินค่ะก็เสาหินเนี่ยเราต้องวางสักประมาณ10บล็อกด้วยกันนะคะก็จะเป็นเสาหินทั้งหมด4ด้านนะคะ4เสาด้วยกันเนาะก็มีความสูงเนี่ยเสาละ10บล็อกนะคะทั้งหมดก็4เสาเนาะแต่ว่าต้องค่อยๆวางนะคะแล้วก็ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมด้วยนะคะเนี่ยมันต้องตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะแล้วก็ขุดตรงกลางออกให้หมดนะคะ
เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่าจะออกมาหน้าตายังไง
ใช่เราต้องทำเป็นห้องกระจกไง
โอ้โหใหญ่กว่าที่ไรกับว่าเนี่ย
เฮ้ยมันต้องใหญ่กว่าคราวที่แล้วดิมันจะได้มีเวลาลงไงเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราต้องล่อให้มันลงมานะ <laughs> แต่ว่ามันจะลื่นไหลแหละล่วงกราวลงมาเลยนะพร้อมให้เราฟันอย่างมันมือแหละ
เช็ค QC ดีนะอ้อม
<laughs> มาแล้วมาแล้วจะเสร็จแล้วนิดเดียว
ไม่เอาแบบมันบินออกมาหาพี่เคนนะ
ลาวาไหลอีกต่างหากเนี่ย <laughs> ต้องคอยอุดลาวาด้วยเนาะเอาล่ะตรงนี้ก็ทะลุทะลวงไปนิดนึงโอเคจะถึงเสาอีกต้นหนึ่งแล้วประกบกันพอดีเลยแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะต้องขุดตรงนี้ทิ้งนะขุดตรงกลางให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องวางเป็นกระจกแทนเนาะหลังจากนั้นค่ะก็จะขุดให้หมดเนี่ยเอาล่ะหมดแล้วจากนั้นต้องวางกระจกแทนค่ะให้มันเป็นห้องใสๆกระจกไว้เนาะ
เริ่มดูสวยขึ้นมาแล้วนะเนี่ย
อันน่าไม่ได้สวยอย่างเดียวนะจะได้เห็นเจ้าเบสมันบินลงมาด้วย
แต่ให้เป็นฟาร์มอัตโนมัติก็ต้องสวยเนาะ
เฮ้ยอันนี้มันกึ่งกึ่งอัตโนมัติอัตโนมือ <laughs> เพราะว่าเราต้องฟันเองไงพี่เคได้เลเวลไงอย่างที่บอกไปตอนแรกไง
บอกเลย พออันนี้เสร็จแล้วเราจะตีฟรีนะ
<laughs> ใช่ตีฟรีเลยนะจะบอกให้
เป็นการแก้แค้นกับเบลสไปในตัว
<laughs> โอเคค่ะต่อไปนะคะต้องใช้ netherrack นะคะเนี่ยวางปิดแบบนี้นะคะไม่ให้พวกม็อบมันเกิดเนาะโอเคเราจะวางเป็นเพดานแบบนี้นะคะ
เอาชัวร์ไว้ก่อนนะถ้าไปเกิดข้างบนงานงอกนะ ไม่มีให้ฟันเลยเนี่ย
<laughs> แล้วหลังจากนั้นค่อยวางกระจกเป็นกำแพงสี่ด้านเนาะอย่างขึ้นไปดิปึ๊บนี่ขึ้นไปก่อนแบบนี้เราซ่อมนิดหน่อยนะนี่โอเคอุดรูให้หมดแล้วโอเคข้างบนก็ปิดมิดแล้วนะคะด้วย netherrack แล้วเนาะ
มีชิดแล้วนี่มันสนามมวยปล้ำนี่นะโอ้โหมีสี่เสาด้วย
นี่เราอุดเพดานแล้วเรียบร้อยก็หลังจากนั้นนะคะต้องทำเป็นกำแพงนะคะกำแพงเนี่ยเราก็จะใช้เป็นกำแพงกระจกทั้งหมดเลยนะคะก็จะต้องใช้กระจกเยอะนิดนึงเนาะต้องเต็มกระจกมาเยอะๆนะคะ
เน้นสวยเน้นสวยเสียดายนะกระจกมีเส้นน่ะ
เอ้ยก็เราไม่ได้เปลี่ยน resource pack ไง
ถ้ากระจกไม่มีเส้นนะโอ้โหคงพริ้วสวยน่าดูเลย
แล้วกระจกบ้านใครไม่มีเส้นมั้งอะ กระจกความจริงมันก็ต้องมีเส้นดิใช่เปล่ามันต้องมีรอยตัดนะ
เอาแล้วบล็อกสุดท้ายทำไงน่ะ
ไม่เป็นไรนะเราต่อบล็อกออกไปได้ไงเนี่ย
โอ้ โหเรียบเนียนสวยงาม
มันก็จะเป็นห้องกระจกทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วเราสองคนก็ถูกขังอยู่นี่จนวันตาย
ออกได้ออกได้
อาจี
นี่เดี๋ยวเราต้องทำที่เก็บ hopper นะคะเราต้องทุบบล็อกลงไปลึกๆนะคะแต่ว่าไม่ลึกมากนะเพราะว่าจะทำเป็นระบบ hopper เก็บของตามปกตินะคะ
อ๋อตรงนี้ที่ไว้ฆ่าใช่ป่ะ
ใช่ไว้ตรงนี้แหละ
พี่เคนลอง test ฆ่าเอาก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรพี่เคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวเหรอ ว่าแย่จุง
เดี๋ยวตายเราไปเกิดนู่นเลยนะบ้านเลยนะโอเคตรงนี้ก็ต้องทุบทิ้งนะคะแบบนี้เนาะโอเคเราก็จะเว้นไว้สองฝั่งเป็นบันไดขึ้นลงแบบนี้นะคะ
อ๋อเป็นห้องแล้ววู้สวยจุง
ส่วนข้างล่างเนี่ยต้องวางกล่องเก็บของกับ hopper นะเราจะวางกล่องเนาะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะระบบ hopper เนี่ยอย่างที่เคยวางไว้เลยนะก็จะวาง hopper เนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะแบบนี้เนาะ hopper เพิ่มอีกอันนะคะ
ตรงนี้ก็ปกตินะเหมือนพวกฟาร์มซอมบี้เนาะ
hopper ก็จะเป็นประมาณ 4อันเลยนะคะใช่แล้วก็วาง slab ลงไปปิดอีกทีเนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะตรงเนี้ยจะวางเป็นกล่องที่2กับกล่องที่3ต่อนะคะอันนี้ตรงเนี้ยมันก็จะมีทั้งหมด3กล่องไว้ก่อนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดได้เยอะกว่านี้เราค่อยมาต่อกล่องเพิ่มทีหลังนะคะ
โอ้โหจริงเหรอถ้าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอหมอปะเนี่ย
ก็วันนี้กะว่าจะลองฟาร์มสักประมาณครึ่งชั่วโมงดูก่อนเนาะ
แล้วเวลาได้เยอะเอาไปทำอะไรได้อ่ะ
ว่ามันจะได้เยอะสักเท่าไหร่นะเอ้ยเยอะแยะนะพี่เคนมันทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงปรุงยาเอาไปขายกับพ่อค้าค้าขายได้นะหรือไม่ก็แบบว่าเอาไปทำดวงตาเอนเดอร์ไง
โอ้โห อย่างนี้เราก็จะกลายเป็นสุลต่านแล้วดิ
ยังไม่ได้ฟาร์มของเลยเดี๋ยวพี่เคนต้องมาฟาร์มของนอกรอบให้เขาด้วยนะ
ไม่น่าอ้อมฟาร์มอ่ะ
เอ้ยพี่เคนฟาร์มบ้างดี
แล้วเราตกลงกันว่าอ้อมฟาร์มไหมใช่
เอางี้พี่เคนเราตกลงกันว่าฟาร์มกันแบบว่าสลับกันฟาร์มดีมาก
อาจี
เอาไม่ดีหรอ
ไม่ดีแน่นอนบอกเลย
มันฟาร์มเลเวลไว้ด้วยนะเนี่ยแล้วก็สลับกันมาฟาร์มดี
เรามาหลอกพี่เคนซะให้ยากเลย
อะไรเขาไม่ได้หลอกนะเนี่ยเห็นเปล่าจะเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้สวยงามเนี่ยฟาร์มกระจกนี่นะ
เดี๋ยวก่อนมันจะต้องมีอย่างอื่นเพิ่มอีกต้องใส่เป็นพวก trapdoor เข้าไปด้วยค่ะแบบนี้เนาะ
เน้นชัวร์นะไม่งั้นมันยิงเราตายนะ
ยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดนหรอกนะ
นายเห็นไหมตัวข้างบนอ่ะมันจ้องจะยิงเราอยู่นะ
รู้สึกมันจะหิวเรามากเลยนะมันอยากจะยิงเรามากๆเลยอ่ะเพราะว่าเรามาบุกลุกล้ำที่ของมันอ่ะ ตรงนี้ก็ตอกออกให้หมดเลยนะคะมันแบบว่ากีดขวางทางเดินของเรานะเราจะตกแต่งนิดหน่อยเนาะ
ว้าสวยแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะยังไม่เสร็จนะคะเราต้องวางระบบลาวาลงไปด้วยค่ะเดี๋ยวเราต้องฆ่ามันก่อนนะเพราะว่ามันเนี่ยเขาจะยิงเราอยู่เรื่อยเลยโอเคตอนแรกนะคะเนี่ยเราต้องใส่เถาวัลย์กันนะคะใส่แบบนี้นะคะนี่ด้านละ2บล็อกเนาะแต่ว่าต้องใส่ให้รอบด้านแบบนี้นะคะเจ้า blaze เนี่ยมันจะได้ไหลลงไปนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องรีบทุบ glowstone ออกเลยเนาะ
โอ้ยมันเกิดละอ้อมเร็วเข้าเร่งมือเร็ว
อ๋อพี่เคนปักทอดไว้ทำหยังอีกนะ
เอาเฮ้ยลืมถอนออกงานงอกแล้ว
เอ้ยพี่เคน
เดี๋ยวเข้าไปช่ ด้วย
ลำบากแล้ว
มากันใหญ่แล้ว
ชีวิตไม่น่าจะรอดนะเนี่ย
โอ้ยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เดี๋ยวพี่เคน
ถอนได้ไหมถอนอ่ะ
มันต้องไปถอนทอสออกก่อน <laughs> เดี๋ยวกันนะต้องปีนขึ้นไปแต่ว่ามันจะยิงเราอะดิอ๋อตกอีกแล้ว
นี่ไงเขาเรียกว่าง่ายๆไม่ยากๆชอบ
ไม่งั้นโลกไม่จำใช่เปล่า
<laughs> ชอบยากๆ
ต้องเป็นแบบเราขี้หลงขี้ลืมอะนะนี่พี่เคนเขาเกือบไล่นิดนึง
เร็วเข้าอีกนิดเดียวเพียงมันเกิดใครเนี่ยปากไม่ทำไมเนี่ย
อันสุดท้าย ไม่ท้ายสุด เอ้ย อันนี้อุ้ยพาแล้วอุ้ย
องคปามันไม่ใช่ขนมเค้ก
ทุบหมดแล้วพี่เคนช่วยข้าหน่อยก็ดีนะอ๋อดูดิมันพยายามจะเกิดหน้าดูเลยอ่ะ
เร็วเข้าอ้อมได้เวลาอพยพกันแล้ว
มันมาเป็น wave wave อะนะ
อุดกระจกอุดกระจกเร็วเข้าเดี๋ยวมันออกมาแล้ว
มันจะเกิดอีกแล้วเฮ้ยไอ้เสียว
ทันด้วยทันด้วย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เสร็จพี่เคนเราต้องเทลาวาด้วย โอ้โอ้โอ้ยไหลด้วยเข้าตัวเอง
อ๋อใช้แทนน้ำใช่ไหม
ใช่ใน Nether มันราดน้ำไม่ได้อะมันก็ต้องราดเป็นลาวาแทนอ่ะ
แล้วมันก็จะไหลตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องลงรูตรงกลางนะดิเราก็จะได้ฟันฟรี
ใช่แล้วถูกต้ม เฮ้ยนี่เฮ้ยต้องรีบปิดต้องรีบปิดเฮ้ยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
โอ้โอ้มาจากไหนจะมาจากไหนเอามาได้ไงเนี่ย
มันออกมาได้ไม่ได้ปักทอสอ่ะ
เอาเฮ้ยอ้อมรูตรงนู้นอ้อมลืมปิดว้า
จริงดิ
นี่ไงเห็นรูแล้ว
ฮะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวประทานโทษลืมปิด
โอ้โหดีมันไม่ออกมาหมดนั่นนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ถ้าออกมาหมดนั่นนี่ชีวิตหาไม่นะหายนะนะ
อ๋อ มันเล็งออกมาใช่เปล่ามันค่อยๆไหลออกมาใช่ไหม
มันไหลลงไปแล้ว
เดี๋ยวเราวาง slab หน่อยแล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัยนะนี่วาง slab เนี่ยอีกช่องหนึ่งเผื่อพวกม็อบเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดนะแล้วก็เราจะได้เดินได้ด้วยเนาะ
เน้นชัวร์เน้นชัวร์ไม่งั้นมีคนมาเซอร์ไพรส์งานเข้าเลยนะ
แบบว่าขี้เกียจปักทอสอะวาง slab แทนแล้วกันโอเคไหนดูดิโอ้โหมันมือจังเลยมันเขี้ยวมันเขี้ยว
โอ้โหดูดิอัดแน่นอย่างเยอะเลยอะ
มันเขี้ยวอยากฟันน่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะดาบของเราเนี่ยเราต้อง enchant เป็นพวก unbreaking mending แล้วก็เป็นพวก sharpness นะคะแล้วก็ sweeping edge ก็จะดีเนาะแล้วก็ต้องมี
ว้า
looting นะคะ
จัดเต็มเลยนะเนี่ย
ใช่จัดเต็มเลยนี่ขยะนี่ขยะ
โอ้โหเสียงมันเพราะเพลงจุงเบย
ไงล่ะไงล่ะนี่ดาบพระ enchant มาแล้ว
โอ้โหลงมาเนี่ยเรา stop เลยดูดิ
มันก็จะได้ของดีเนี่ยนะมันต้องได้ของเยอะขึ้นนะไหนดูดิ
เยอะเกิน โอ้ดูดิเต็มกล่องเลยอ่ะ
โอ้โหอูฟู
อันนี้พี่เคนเติมให้
นี่แค่แบบว่าแป๊บเดียวนะเนี่ยแค่แป๊บเดียวล็อตเดียวเนี่ยได้มาเกือบกองแล้วเนี่ย
นี่ในตัวพี่เคนนะ ว้าวสุดยอด
แต่ว่าเราต้องจับเวลาสักประมาณ30นาทีนะคะโดยให้พี่เคนเนี่ยเป็นคนฟันนะคะ
อาจี
โอเคมันน่าจะไหลออกมาแล้วแหละค่อยๆเกิดเป็น wave ๆไปเนาะ
โอเคมา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราตั้งกล้องทำแลบไว้นะเดี๋ยวอีก30 นาทีเจอกัน
โอเคพี่เคนฟันไปนะ
ถ่ายสวยๆนะอ้อมได้มุมยัง
นี่เดี๋ยวเขาจะยืนดูนะ <laughs> ยืนดูแบบสบายๆนะพี่เคน โอ <laughs> เคอีก30นาทีมาเจอกันเนาะ โอเคจ้า ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วเนาะ
ฟันจะนิ้วหงิกแล้วอ้าวมัวนั่งคิดกันตั้ง30 นาที
ไหนดูดิกิจการดีเปล่า โอ้โห แค่ 30 นาทีเนี่ย ได้มาตั้ง 5 กองกว่าๆนี่เนี่ย
โอ้ยสุดยอดเราจะเป็นเศรษฐี100 ล้านกันแล้ว
เอ้ยมันจะมีใช้ยันโลกหน้าแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอเวลาเราสองคนอย่าไปฟาร์มของกันต่อกันเนาะ ถ้าชอบ Minecraft 1.18 แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
อันนี้ต้องไปแล้วแหละแล้วเจอกันใน Roblox นะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย